โอ้ย หล่อจัง พ่อหนุ่มหน้าใสมาจากที่ไหนคะอุ้ยหรือว่า
เออ
มาพักใหม่ที่นี่เหรอ
เออไม่หรอกครับพอดีกำลังจะกลับแล้วครับ
เอากลับไหนอ่ะ
กลับภูเก็ตครับ
ฮ่า คนใต้นี่เนาะมีคนตรงกลาง
เอ้า
อ้ายหลบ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 มาอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะไม่น่ารักเลยนะเราไปเฮ้พี่คนตรงกลางนี่น้องน้องอยู่ภูเก็ตอยู่แถวไหนอ่ะ
ให้แล้ว ครับ เอ้า ภูเก็ตครับอยู่ในเมือง
โอ้อยู่ในคนในเมืองเลยนี่เปลี่ยนอยู่บ้านนอกแต่ตรงกล้าเลยแท้ๆเลยมาอยู่เทปนั่นแล้วนะ
คนในเมืองครับ อืม อยู่นานแล้ววันพื้นมั้งอะ
โอ้อยู่มาจ้ามปีได้พ่อจ้ามคน มาจ้ามปีได้พ่อจ้ามคน
เจอหนุ่มๆแล้วลืมผัวกาฬสินธุ์เลยนะ
เดี๋ยวพี่ครับพี่คนกาฬสินธุ์เหรอครับเนี่ยเห็นบอกคนกรุงเทพไม่ใช่เหรอ
พอดีพี่อยู่มาโดนน่ะน้อง
อยู่มานานนะ
อยู่มานานน่ะน้องก็เลย อยู่มานานก็ต้องเป็นคนที่นี่เลยสิ
นานนะ
อยู่มานานน่ะน้องก็เลย อยู่มานานก็ต้องเป็นคนที่นี่เลยสิ